เสือบ่นุ่งบ่ได้เด้อยูทูบบ่นุ่งบ่ แซ่บบ่
ผู้อยู่เบื้องหลังของการกินอิ่มนอนหลับ กินอิ่มกินแซ่บกินอิ่มกินเต็ม ออกไปหาปูหาปลา
อยากเพื่อเรา
มาสู่ลูกกินซุมื้อ
ทำหน้ายิ้มยิ้มเหมือนพี่ปรารถนาลูกทำ
เบื้องหลังของคน
ตรงนี้
พวกธิดาลาวบ่ว่าที่เป็นน้องปรารถนา สองมือลูกอ่า
สวัสดีค่ะ น้องธิดาลาวศรีวิไลเด้อ
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าหลวง
เนี่ย
เสียงมากติดกัน
อิ่มท้องบ่อิ่มท้องก็คือผู้นี้ล่ะ
ดาวเล่าบ่ นั่นบ่
ผู้นี้คือผู้ใดเนี่ย
คน
พี่ชาย
วิจัยครับ
พี่ชายพี่ชายน้องธิดาลาว
พี่ชายเนี่ยภาษาอังกฤษว่าไงวะ
มาจ้า บิวเซลบ่
ดีเซลอ่ะ อืม อืมเขามาเบิ่งให้พ่อใหญ่สมหวังเลยเด้อครับ ผู้ที่ เจ้าของซ่องก็สวัสดีนี่มันเนาะเจ้าของซ่องก็ได้สวัสดีครับ
ครับ
ผู้นี้หามาผู้ผู้พี่เป็นผู้เฮ็ดสวัสดีค่ะ
เออ ผู้นี้เฮ็ด ผู้นี้เป็นผู้กินเนี่ย
สองผู้นี่กินบัดน่ะ
กิน
แม่นบ่หลานสาวสองคน
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
ว้า
ผู้นั้นเป็นผู้จม จมว่าแต่ลูกอ้วน แต่ว่าผู้นี้เฮ็ดอย่างเดียว ผู้นี้หาอย่างเดียว ผู้นี้เสียอย่างเดียวผู้นี้
ผู้นั้น ผู้นั้นผู้นั้นหาอยู่ได้หาหมูแต่ว่าบ่กินน้ำหมูปลา
บ่กินน้ำหมูหาปลากระมานผู้นี้ไอ้มังกร
หาปลานี่เป็นไอ้เงาะแล้วแต่ว่าบ่กินปลา
ทำไมหนูไม่กินปลา
ไม่รู้มันเป็นยังไง
รู้ไหมพี่มังกรว่าอะไรวันนั้นยายบอกว่าปลากินปลามันฉลาดนะลูกถ้าปลามันฉลาดมันจะมากินเบ็ดหนูทำไม นี่ยายเหมือนคำเมาเลยว่ะ
ก็จริงนะ
เออก็จริงละบ่ได้ว่าดอก
ฮะ
อันนี้คือช่องใหม่ตาสมหวังครับ
โอ้มันมักไม่เท่า แซ่บก็ได้
เพราะว่า เพิ่นก็ อยากเห็นลูกเห็นหลานอยู่ในโทรศัพท์เพิ่นคือกันยามเวลาลูกหลาน ไปงานจังซี่ครับ อยู่สองตายายก็พอได้เบิ่ง ลูกหลานว่าซั่นว่า ข้อดีของพ่อใหญ่สมหวังนะที่ดีคักที่สุดก็คือฮักลูกฮักหลานเสียสละเพื่อลูกเพื่อหลานแล้วก็หากินหมานพร้อมสิครับพี่น้องครับปลาคอมีแต่ตัวใหญ่ๆแล้วใส่เบ็ดมา กินแบบธรรมชาติกี่ปูม
อืม
พุ่นอ่ะ
อืมตอนนี้
อันนี้ลาบหมูดอกอันนี้ เสียโก้ จนว่าได้เฮ็ดแห้งไว้เนี่ยมองนู่นเนี่ย
อืม
เราใส่เบ็ดได้ฮอดปลาทูครับพี่น้องครับ
เอาเอาบ่ปลา
<laughs> พุ่นอ่ะ
พวกเจ้าให้ไปญี่ปุ่นเอาบ่ปลาแห้งแม่ตากไปแล้วเด้
ปลาทูก็ได้ได้บ่แม่นธรรมดาเลย
ตากไปแล้ว ตากแม่ตากเอาใส่ตู้เย็นไว้
ไปใส่หม้องถือฮอดหมากแอปเปิลเนาะ
ยังไม่เปลี่ยน
ดีซ้ำใด
ลองงามมาก
ลองร้อนน้ำ
ท่านบอกแม่เจอให้กัน
เออ
ปรารถนาโพดขายหมดเด้อปลา
อันเพิ่นผู้นี้ก็บ่แม่นหยังดอกกวนแต่หมู่ดอกนี่ครับนี่
ยายมีปลา
เออเพิ่นมีร่อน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 นี่ครับ หกจักหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ อย่ามองว่ามันหกให้มองเป็นศิลปะเอา อืม
พอเฮาบ่มีหม่องนั้นเด้อ
คลาสสิก
เพราะว่ามีลูกสาวสองคนกับ เป็นจังไดบุนี่ <laughs>
หันหน้านี้ ลูกสาวลาหันหน้านี้
ผู้ใดตื่นสวยกว่ากัน
หันหน้ามา
จ้า
ฮะ
ยังไม่ขึ้
โอ้ยมึงตื่นให้กับมูแล้ว
น
อืมเดี๋ยวปลุกเอา
ไม่ป่าตื่นแต่หกโมงนู่นนะ
ผู้ใดยายไปปลุกเอาเด้อล่ะมื้อเช้า
แล้วก็มานอนต่อ
ป้า รู้ไหมว่าคืนนี้หนูนอน
ธิดาแปดโมงแล้วนะลูก
ลืมตาไม่ขึ้น
รู้ไหมคืนนี้หนูนอนกี่โมง นอนสองโมง
โอ้ย นอนจากโมงก็สร้างเธอแล้ว
สองโมง
<coughs> เขาบอกเวลานอนเนี่ยเขาเอาเวลาตื่นเนี่ย
โอ้ย
เวลานอนเนี่ยเจ้าสินอนจักโมงจักยามก็เรื่องของเจ้า แต่ว่าเวลาตื่นนี่เจ้าต้องตื่นให้ทันหมู่
งั้นหนูก็ตื่นก่อนเพื่อน
เอออย่ามาคุยเลย
ใส่ยายไปปลุกเอาเด้อมื้อเช้านี่น้ำเป่าเด้อ
แต่นะ พวกเราสองคนน่ะตื่นไปแล้ว
อืมตื่นบ่ยอมลุก
มีคนหนึ่งตื่นช้า
เอ
<laughs>
อมีคนตื่นสายกว่าเพื่อนอยู่เมื่อเช้าเนี่ย
เออโอเคที่เราหลอดไปพวกเราหลอดไป
อืม อืม
ใครเนาะฮะ
โอเคหลอดไปหลอดไป
เสื้อขาวมีเป็ด
มีเป็ดหันคอ
โอ้เป็นคนนี้นี่
มีเป็ดกินน้ำ
ช่องไอ้มังกรเด้ช่องนี้
เพิ่นวางได้ก็ให้นอนดึกลุกเช้าบ่เพิ่นวางได้ก็หึตาวางได้ก็
นอนเดือกลูกเช้า
นอนดึกลุกเช้าบ่
นอนดึกลุกเช้า
นึ่งข้าวเป่าไฟ เออตื่นดึกลุกเช้าบ่แม่นนอนดึกลุกเช้า
ต้องอืมเขาเป่าไฟ
เออนอนตื่นดึกลุกเช้านึ่งข้าวเป่าไฟเพิ่นว่า ตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกน้อย
มีหยัง ตื่นเช้าได้เวียกน้อยตื่นสายได้เวียกหลายแล้ว
ตื่นเดึกขี่ไก่ตื่นสวยขี่ไก่
เออนั่น แม่นอีหลีเด้
ขี้ไก่
ที่ไปที่ไป
ขี่ไก่ขี่ไก่นี่หมายถึงว่า
สมัยเก่าบ่ทันมีห้องน้ำ
สมัยก่อนน่ะเพิ่นบ่ทันมีส้วมบ่มีห้องน้ำ
มันมีห้องน้ำเลย
เออ คันตื่นแต่เช้านี่ก็สิได้ขี่ไก่บ้าน <laughs> คันตื่นสวยได้ขี่ไก่บ้านแล้วได้ไปแล่นไก่อืม
หยังคนที่มาเห็นบ่
คนเห็นตัวเนาะ
มันแจ้งแล้วไหมเนาะ
เอาคุงุ้มหัวไว้บ่ <laughs>
สมัยตะกี้ไม่มีห้องน้ำหรอคะ
อืม
บ่มีค่ะ
โอ้ยสมัยตะกี้บ่มีแล้วห้องน้ำห้องส้วมบ่มีแล้ว
อย่างยังแต่หวังจับเสียมเขาป้ารถแล้ว
มันบ่มีฮอดป่าตะกี้น่ะมันมีแต่ทุ่งนาเนาะ
มีปลาอยู่แต่ว่ามีมีปลาอยู่ลูกแต่ว่ามีทุ่งนา
อืม
บ้านเฮาตะกี้มีปลาอยู่แต่บ่หลาย
มันบ่หลายป่าบักหัวลิง
ขี่แต่เงื่อนคน
มีบ่ต่างฝ่ายต่างตื่นเดึกลุกไปกี่ก็แล้วกันจะเอ๋อ้าวเจ้าก็มาบ่
เจอกันติ เอาตะวังนี่เด้เรามีประวัติเด้ตะวังอ่ะ
อืม
ตะวังเรามีประวัติเด้ อืม
แกเอ๋พุทธะ
นั่งหันหลังให้กัน
อืมเรามี เรามีประวัติเด้ตะวัง <laughs>
ยกเก๊ก
อืม
ยกเก๊ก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 
ใช่กี่ตรงไหน
ยกเก๊ก ลมใส่หมดแล้วยกเก๊ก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 
เอ้าดาวเต้นก็มาทีนี้
ยกเก๊ก ยกเก๊ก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 โอ้พัดลมจะพังแล้วโอ้ยกเก๊ก
โอ
ยกเก๊ก้ยกเก๊กยกเก๊ก
ยเนาะเอา
ยกเก๊ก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 
เอา
ดึงดึงดึงเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึง
เพื่อนเพื่อน
เพิ่นถึงมาหาแม่ดิบัดนี้
ยกเยก
เอาซะ
ยกเยกยกเยกยกเยก
เพื่อนเพื่อน
ยกเยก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 
เอ
ยก้เยก
ย
ยกเยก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 
โอ้ ยสะอ่อนมื้อนี้ เบิ่งเขาเดินทางมื้อนี้มึงสิเหงาอีก
เด้งดึง อะเด้งดึง เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง เด้งดึงเด้งดึง
อยากร้องเพลงนำเขา
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
มาดีปฏิมาหาเมียดิบัดนี้เอาโอ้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 
อ้าวฝากซ่องตาสมหวังแน่นอน
กินยำซะก่อน
พ่อแบบผู้สมบัติผู้ดี
เออ
ชื่อช่องตาสมหวังยังไงคะ
ปะนำฝนมา
กับตาสมหวังนี่ละล้วนน่ะ
ใส่รถคันหน่อย
ไม่มียายเป็นตาสมหวังเหรอ
บ่มียายอรุณอันนี้ตาสมหวังเลยเนี่ย
บอยคนละอันเนาะ
ตาสมหวังคนเลี้ยงหลานนู่นน่ะ
เอา อ่า
อ้าวชื่อช่องเหรอคะ
เออ
เออ
ฝากช่องตาสมหวังคนเลี้ยงหลานหน่อยนะคะ ฝากเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ถ้าอยากเห็นน้องธิดาลาว หน้าแปลงแหวงตาตูบต้องมาดูทางนี้นะคะ
ผู้อยู่เบื้องหลังที่ดูแลน้องใช่ไหม
เก้า
หาแนวกินให้หลาน
ผู้อยู่เบื้องหลังชัดเจนเลยล่ะครับ นี่ของแท้
อ่า
หาแนวมาเลี้ยงหลาน
ตาหวังครับตาสมหวังยายอรุณ
บ่บ่อยู่เบื้องหลังยังไดแต่หวังตื่นแต่ตีสี่ ตื่นแล้วแล้วหนึ่งข้าวพร้อม
อืม
เดี๋ยว
ใส่เขาไว้ทาลูกทาหลานพร้อม
เดี๋ยวหนูสิเฮ็ดวุ้นให้ตะวันกินดอก
โอ้ยผู้ใดเฮ็ด
หนู
ท้องแตกแล้วเนาะยาย
วุ้นโกโก้บ่
เด้งดึง
วุ้นอัน
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
หยังก็เหรอช็อกโกแลตบ่
เด้งดึง
ช็อกโกแลตค่ะ
เด้งดึงเด้ง
อืม
นี่กิน
ท้องแตก
ดึงเด้งดึง
หมดเลย
แล้ว
เด้งดึง
ช็อกโกแลต
เด้งดึง
อืม
ยังไงก็ฝากช่อง
เด้งดึง
ตาสมหวัง
ใช่ค่ะ
ยังไงนะคะ คนเลี้ยงหลาน
ใช่ค่ะ
เออตาสมหวังคนเลี้ยงหลาน
เด้งดึง
ฝากไงด้วยค่ะ
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
<laughs>